วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จัก MICE MICE สาขาการจัดการการท่องเที่ยว นิทรรศการและการประชุมของคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวม.กรุงเทพ ที่นี่ น้องๆจะได้ เรียนรู้
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดนะครับตัว
เดียค่ะ mini heart
ซึ่งจากที่เราได้มีการคุยเรื่อง
วางแผน อาจารย์ตรงนี้ต้องปรับแก้อะไรไหม
โอเคครับเอาไปทุกคนครับทำไงเรารักกัน
ไป และได้ทำจริง
VP 5กำลังไปขึ้นรถแล้วค่ะ
แล้วก็ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องได้จัดงานนิทรรศการจริงกับบริษัทชั้นนำ และแน่นอนจะได้เรียนกับตัวจริงของธุรกิจนี้ เรียนไมซ์แบบครบๆตั้งที่นี่ ทุก passion เป็นอาชีพได้ที่นี่ม.กรุงเทพ